ค่ะกราบสวัสดีช่องสาระ FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาลงให้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความปังๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ VIP ก่อนเลยนะคะ ถ้าใครสนใจหนังสือ SB นะ ให้รีบทักมาเลยนะ ตอนนี้จัดพิมพ์แค่ 50 เล่มเท่านั้น ก็เหลือแค่ 49 เล่ม เพราะว่ามีคนสั่งจองไปแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 24 นะ เราจะให้ทุกคนเด่น 7 3 นะคะ วิน 6 4 5 นะคะ ชุดเจาะให้เป็น 35 36 37 นะคะ ตัวนี้นะ เลขเด็ดเลยนะคะ เด็ดเด็ด3ตัวคือ 7 5 6 ลูด 3 นะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 25 เราจะให้ทุกคนเด่น 18 นะคะ วิน 392 นะคะ ชุดเจาะให้เป็น 82 82 89 83 นะคะ ชุดเจาะเลข3ตัว 819 ลูด 8 นะคะ นะ ถ้าใครชอบลูดก็ลูด 8 ตัวเดียวไปเลยนะคะทุกคนนะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 25 นะคะ จะให้เด่นเป็น 15 วิน 678 นะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 58 56 57 แล้วก็ 57 เลข3ตัว 587 นะคะ ลูด 5 นะคะ ตัวนี้ไปเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่ 25 นะคะ เด่น 45 นะคะวิน 4 6 7 8 นะคะตัวนี้นะ ชุดเจาะให้เป็น 58 57 56 เลขชุด 3 ตัว 5 8 6 รูด 5 นะคะตัวนี้นะคะรูด 5 อย่าลืมอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเลข 3 ตัวนะคะ ดาวโจนส์ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจนะคะเลข สมุดเล่มคำนวณหวยพลิกชีวิตของแอดบีนะให้ทุกคนทำการสั่งซื้อที่ ID Line ได้เลยนะคะ ID Line ได้เลยนะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ